ฐานที่เราทำเนี่ยทำให้มันแน่นนิดนึง แต่จริงๆผมว่า ไม่ก็อย่างผมเรียนว่าเรามี active อยู่เท่านี้ เรายังมีคนอีกเยอะมาก แล้วคนที่รู้จักเครือข่ายจริงๆอ่ะมีไม่เยอะครับ มีไม่เยอะ ก็อย่างที่ผมบอกในช่วงเวลาหนึ่งเรากินน้ำมันจมูกข้าวจนกระทั่ง หมอมาเตือนนะเพราะน้ำมันจมูกข้าวก็เป็นไขมัน
ไขมันใช่
พอตรวจไปคอเลสเตอรอลก็ขึ้นหรืออะไร something นะฮะ เรากินอะไร หลายอย่างที่มีเครือข่ายในประเทศไทยอ่ะแต่อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเป็นสัก15 ปีที่แล้วผมก็สนับสนุนนะทำเครือข่ายของคนไทยเนี่ย แต่ตอนนี้โลกมัน global ไปแล้ว นะเราคุยเราแชทเราไลน์เราคุยกับคนต่างประเทศ เขาไปเติบโตเราเป็นรายได้เรา ไม่รู้หรอก เอ็ดดี้ที่โรมาเนียรู้จักผมทาง Facebook นะ ใช่ เสร็จแล้วก็อยากที่จะทำเจเน็ตให้อยากให้ผมบินไปบอกเฮ้ย คุณรู้จักผม คุณจะให้ผมบินไปไม่ถ้าคุณอยากจะรู้จักผมคุณบินมา จากโรมาเนียมาประเทศไทย มาเจอ มานั่งคุย เสร็จผมก็บอกว่า3 เดือนนี้คุณทำเท่านี้ผมจะเปิดออฟฟิศให้ แล้วก็ทำได้เท่านี้จริงๆผมก็เปิดออฟฟิศให้เขา ที่โรมาเนีย ตอนนี้ก็เป็น Emerald ละ G1 ผม ผมบอกว่า มันใช้เวลานิดนึง แต่ระหว่างทางมันก็จะเจอปัญหา ปัญหาเราก็แก้แก้เราก็ปรับปรับเราก็โต นะครับ เพื่อนผมคนที่อีกคนหนึ่งในที่ไปด้วยกันก็ถอดใจบินกลับ US ผมอยู่ที่นั่นนะ60 วัน
อืม
ก็มันได้30 วันก็คือ